พ่อแม่ค้าทุกท่านเลยนะคะที่อยู่บริเวณตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะคะของอำเภอพิบูลนะคะ วันนี้ใครที่อยากจะถ่ายรูปกับพี่มนต์แคนค่ะ รวมถึงรับซิมโดนใจค่ะวันนี้อย่าลืมใครที่รับซิมแล้วนะคะนำซิมมาลงทะเบียนกันด้วยนะคะ พี่มนต์แคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยวมาด้านนี้ค่ะเลี้ยวซ้าย มาเลยค่ะอ่ะไม่ได้เป็นต้นรับพี่มนต์แคน
ว้าวว้าวว้าว จ้า
แม่จ๋า
จ้า
รักพี่มนต์แคนไหมคะ รักพี่มนต์แคนใช้ซิมอะไร
ซิมโดนใจ
ซิมอะไร
ซิมโดนใจ
เสียงไปไหนเสียงเสียงดังๆหน่อยเร็ว ซิมโดนใจโทรฟรีไหมอัน
ซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นเอ้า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 
ซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือน
ซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือนซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือนซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือนเอ้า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 
เบอร์ไม่หายลายไม่หลุด
เบอร์ไม่หายลายไม่หลุดเบอร์ไม่หายลายไม่หลุดเบอร์ไม่หายลายไม่หลุดเอ้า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 
อย่าลืมนะคะวันนี้ใครที่รับซิมกับพี่มนต์แคนแล้วนะคะนำมาลงทะเบียนกันด้วยกับน้องๆนะคะที่ใส่เสื้อสีแดงแบบนี้นะจ๊ะไม่ฉะนั้นจะไม่ได้โปรโมชั่นโทรฟรีทุกเครือข่ายนานถึงสามเดือนรักพี่มนต์แคนใช้ซิมอะไร ซิมอะไร
ซิมโดนใจ
ซิมโดนใจโทรฟรีกี่เดือน
สามเดือน
กี่เดือน
สามเดือน
ซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้น
ซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นเอ้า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 
เบอร์ไม่หายลายไม่หลุด
เบอร์ไม่หายลายไม่หลุดเบอร์ไม่หายลายไม่หลุดเบอร์ไม่หายลายไม่หลุดเอ้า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 
ซุปเปอร์แมนจ๋า ซุปเปอร์แมนจ๋า กรี๊ดดังๆให้พี่มนต์แคนหน่อยแล้ว ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน
เอ้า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 
ซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้น
ซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นซิมโดนใจโทรฟรีไม่อั้นเอ้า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 
ซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือน
ซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือนซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือนซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือนเอ้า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 
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากนะคะ วันนี้ใครที่รับซิมโดนใจกับพี่มนต์แคนค่ะอย่าลืมนำซิมมาลงทะเบียนกันด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้โปรโมชั่นโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะน ถึงสามเดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยนะคะ วันนี้ใครที่บอกว่าอยากจะได้ซิมจากฟรีจากพี่มนต์แคนค่ะด้านหน้ารอรับกันได้เลยนะคะ วันนี้เรานำมาแจกให้ใช้งานกันแบบฟรีด้วยนะคะ ที่สำคัญเป็นซิมแบบเติมเงิน และก็ยังโทรหากันนะคะทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยนานถึงสามเดือน เย้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะคะของอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะ ไปที่ไหนก็ใช้งานได้นะคะชูเบสโปรชัดเด่นแรงขึ้นดีที่หนึ่งในอีสานซุปเปอร์แมนจ๋า ซุปเปอร์แมนจ๋า รักพี่มนต์แคนไหมคะ รักไหมคะ รักใช้ซิมอะไรคะ ซิมอะไร ต้องปีกี่เดือน ใช่แล้วค่ะ โอ้โห น่ารักมากขออนุญาตนะคะ เชิญพี่มนต์แคนมาด้านนี้เลยค่ะแฟนคลับด้านหน้ารอถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ เตรียมโทรศัพท์มือถือร่วมถ่ายรูปกันไว้ได้เลยนะคะต้องบอกว่ามีความหล่อน่ารักเป็นกันเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครอยากชมมินิคอนเสิร์ตแบบเต็มๆค่ะไปชมกันได้เลยนะคะบริเวณลานจอดรถนะคะ
มาลงทะเบียนใส่ด้วยครับเด้อ
เป็นต้นไปนะคะไปร่วมชมกันได้เลยค่ะซุปเปอร์แมนจ๋า กรี๊ดดังๆให้พี่มนต์แคนหน่อยเลย ด้านนี้มีกบด้วยค่ะพี่มนต์แคน ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงต้องมาดูกันว่าวันนี้พี่มนต์แคนจะอุดหนุนอะไรนะคะครั้งที่แล้วพี่มนต์แคนซื้อเขียดนะคะที่ตลาดที่อำเภอขุขันธ์พี่มนต์แคนซื้อมีมีปลาคอปะคะมีปลาคอปะ
มีแต่ปลาดุก
ปลาคอมีปะคะ มีแต่ปลาดุกนะคะ
ครับ ครับ
เสียเปรียบได้เปรียบที่หลังข้างล่างนี่
โอ้ยเตาขายได้ไหนเตาเนี่ย
โลละร้อย
ตัวละร้อยก่อน อ๋อเดี๋ยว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  ใครมีสตางค์บ้างเนี่ย ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวไปเด้อ ฝาก ฝากเอาซิมไปลงทะเบียนใส่ไว้ไงเด้อขายตัวเท่าไหร่ก่อนเนี่ย ตัวละร้อยบ่นี่ก็ติดไปเจ็ดสิบ
อ่ะชูมืออาจารย์
ขายตัวละร้อยบ่ อันนี้เนี่ย
อาจารย์พี่มนต์แคนจะอุดหนุนเต่าไปปล่อยนะคะโอ้โหมีความน่ารักครั้งที่แล้วก็ไปอุดหนุนเขียดนะคะที่อำเภอขุขันธ์วันนี้พี่มนต์แคนบอกว่าจะอุดหนุนเต่านะคะไปปล่อยหล่อและยังใจดีอ่ะกรี๊ดดังๆให้พี่มนต์แคนหน่อยเลย ซุปเปอร์แมนจ๋า นี่มีโชว์เต่าด้วยนะคะเดี๋ยวคุณแกจะจะเหมาหมดเลยไหมคะเหมาเต่าใช่ไหมคะเหมาเต่า
ได้ครับได้ครับได้ครับ อย่าลืมไปฟังเพลงเด้อ
อ่าพี่มนแคนค่ะขออนุญาตเลี้ยวมาตามหนูเล็กด้านนี้นะคะ
ได้ครับได้ครับ
มาด้านนี้ค่ะมาด้านนี้นะคะซุปเปอร์แมนจ๋า ซุปเปอร์แมนจ๋า เลี้ยวมาด้านนี้จ้ะ กรี๊ดดังๆให้พี่มนแคนหน่อยเลย โอ้โหจะบอกว่าแฟนคลับแฟนเพลงเยอะมากนะคะสมกับเป็นนักร้องขวัญใจชาวอีสานกันด้วยนะคะวันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตนะคะกับบริษัทคลื่นรักโทรเพื่อคนอีสานค่ะวันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะเรียนเชิญอ่านเลี้ยวมาด้านนี้นะคะมาด้านนี้นะคะแฟนคลับแฟนเพลงรอด้านหน้าได้เลยนะคะใครที่อยากจะถ่ายรูปค่ะเตรียมแฟนคลับมาถึงนั่งถ่ายรูปไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะคะแล้วก็ใครที่
เหมาเต่า ได้ครับ ฝากไปด้วยกัน นี่ก็เอาเด้อนี่ตัวจักบาทดิ
รับซิมไปแล้วนะคะอย่าลืม
อ๋อเออเดี๋ยวให้น้องมาเอาเดี๋ยวให้น้องมาเอาครับ
ไปลงทะเบียนกันด้วยนะคะกับน้องๆทีมงานที่ใส่เสื้อสีแดงๆแบบนี้นะคะกับซิมโดนใจนะจ๊ะจุ๊บจ้า ซิมโดนใจท้องพี่กี่เดือนสามเดือนกี่เดือนสามเดือนรักพี่มนต์แคนไหมคะ รักพี่มนต์แคนใช้ซิมอะไร โดนใจ ซิมอะไร ซิมโดนใจ ทำไมเสียงไม่ดังคะเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้โหมีแจกลายเซ็นด้วยนะคะ มีแจกลายเซ็นด้วยนะคะต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาด้านนี้แล้วค่ะเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะ ตอนนี้เราติดไฟแดงติดอยู่ติดไฟแดงอยู่กลางซอยนะคะยังเคลื่อนไม่ได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพี่มนต์แคนมาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะไม่ทันคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวขอทำเวลานิดหนึ่งมาด้านนี้นะคะ อ่ะชูมาแม่จ๋า ขอเสียงดังๆหน่อยเลย ชูมาแม่ ชูมาแม่ ซิมโดนใจทองฟรีไหมอ่ะ โอเคเยี่ยมมากค่ะมาด้านนี้ค่ะพี่มนต์แคนค่ะมาด้านนี้ค่ะมาเลยค่ะมาด้านนี้นะคะแฟนคลับด้านหน้าเตรียมตัวไว้เลยนะคะเตรียมตัวไว้เลยนะคะโอ้โห แฟนคลับหนาแน่นมากเลยนะคะต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดสดเทศบาลหนึ่งของอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เยี่ย ค่ะรักพี่มนต์แคนไหมคะ รักพี่มนต์แคนใช้ซิมอะไรจ๊ะ ซิมอะไรจ๊ะ ซิมโดนใจโทรฟรีกี่เดือน วายซุกเด็กด้วยอักลีดังๆให้พี่มนต์แคนหน่อยเลย เยี่ยมมากค่ะ ขออนุญาตเดินมาด้านนี้นะคะ ป้ายอย่าลืมเข้าไปข้างหลังพี่มนต์แคนด้วยนะคะป้ายค่ะ ป้ายเข้าข้างหลังด้วยนะคะ วันนี้ใครที่รับซิมกับพี่มนต์แคนแล้วอย่าลืมนำซิมมาลงทะเบียนด้วยนะจ๊ะไม่ฉะนั้นจะไม่ได้โปรโมชั่นโทรฟรีหากันทุกเครือข่ายนานถึงสามเดือนนะจ๊ะกับซิมโดนใจนะคะต้องบอกว่าใครที่ชอบโทรหรือว่าชอบเล่นเน็ตค่ะซิมนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญวันนี้เรามาแจกให้ใช้งานกันแบบฟรีด้วยนะจ๊ะซุปเปอร์แมนจ๋า
แม่สวัสดีครับมายังตลาดบ่ ได้หยังล่ะ บ่ซื้อเฮ็ดบ่ครับแข็งแรงแข็งแรงนะแม่เด้อ
ซุปเปอร์แมนจ๋า
ได้ครับได้ครับ
ขอเสียงดังๆให้พี่มนต์แคนหน่อยแล้ว เสียงไม่ดังเลยเสียงดังๆหน่อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากฝากซิมมาไปใช้ด้วยนะครับเอาไปลงทะเบียนก่อนเด้อ
ซุปเปอร์แมน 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 ซิมโดนใจโทรฟรีไหมอ่ะ
ปลดล็อกเนี่ยปลดล็อก ยังไงต้องไม่จือไง เดี๋ยวฟังเพลงกันแม่เด้อมาแรงเด้อ
ซุปเปอร์แมนจ๋า
หกโมงนี่จังหน่อยเนี่ย
กรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะเราอยู่บริเวณตลาดสดพิบูลมังสาหารนะคะมาแจกซิมโดนใจให้กับคนไทยนะคะบริเวณด้านฝั่งขวาของดิฉันรอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วนะคะตอนนี้ต้องขออนุญาตเดินไปสู่บริเวณนู้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ทันนะคะเล่นคอนเสิร์ตนะคะ เรียกดังๆให้พี่มนต์แคนหน่อยแล้ว ซุปเปอร์แมนจ๋า ซุปเปอร์แมนจ๋า รักพี่มนต์แคนใช้ซิมอะไร ซิมอะไร ใช่แล้วค่ะวันนี้ซิมโดนใจโทรฟรีสามเดือนค่ะโอ้โหแฟนคลับหนาแน่นมากเลยนะคะวันนี้กับนักร้องขวัญใจชาวอีสานค่ะกับเจ้าของผลงานเพลงและหลายผลงานเพลงค่ะวันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตคลื่นรักโชว์เพื่อคนอีสานค่ะกับพี่มนต์แคนแก่นคู
เนี่ยผู้เฒ่ามาก สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปทางไหนครับอันนี้ อย่าลืมมาชมคอนเสิร์ตนะครับเด้อ
น
จังหน่อยเด้อจังหน่อยเด้อ
กรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว
เกิดที่หลัง